สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมสมาชิกทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นสูตรเด่นล่างแบบ2ตัวเดินดีซึ่งกับผมจะมาคำนวณไว้ชมกันสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามนะครับก็จะเป็นแนวทางงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 ซึ่งในส่วนนี้ครับเป็นสีที่สูตรเดินมานะครับสูตรนี้เดินมา 9 งวดติดนะครับในงวดที่ 9 สูตรนี้คำนวณได้ 9 กับ 2 นะครับซึ่งเป็นเลขเด่นล่างครับจะเป็นแบบ 2 ตัวเดินดีนะครับ เลขที่ออกคือ 32 นะครับเลขที่มาคือที่ 2 ครับ ท่านที่สนใจสูตรเด่นล่างสูตรนี้มาดูครับ สถิติในงวดแรกครับ คำนวณได้9กับ2ออก8 9ครับเลขที่มาคือ9ครับ ถูกเป็นงวดแรกครับ งวดที่2ครับได้1กับ4ออก2 1นะครับเลขที่มาคือ1งวดที่3ทำได้1กับ4นะครับเด่นล่าง1กับ4ออก4 6เลขที่มาคือ4งวดที่4ในงวดที่4คำนวณได้8กับ1ออก2 8นะครับ8มาที่หลักหน่วยครับ งวดที่5คำนวณได้9กับ2ออก9 4 9มาที่หลัก10งวดที่6ได้3กับ6ออก3 7ครับ3มาที่หลัก10ต่อมางวดที่7ได้9กับ2ออก5 9 9มาที่หลักหน่วยครับ งวดที่8เด่น7กับ0ออก0 0งวดที่9เด่น9กับ2ออก3 2สูตรนี้เดินมา9งวดติดเลยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นงวดที่10นะครับที่ผมจะมาคำนวณให้กันนะครับ ผมจะคำนวณให้ดูตั้งแต่ในงวดแรกเลยนะครับงวดที่สูตรเริ่มเดินนะเราก็มาลองคำนวณเทียบดุลยากเนี่ยนะครับ มาดูกันครับ สถิติในงวดแรกครับสูตรนี้นะครับคำนวณออกมาได้9กับ2จริงไหมมาดูกันครับทีนี้ผมจะนำ ผลที่ออกจะเริ่มในงวด นี้นะครับจะเป็นในงวดที่ออก5 1 8 5 0 4ส่วนเลขท้าย2ตัวเนาะจะเริ่มในงวดที่ออก3 1 1ครับ วิธีคิดนะครับสูตรเด่นล่างแบบ2ตัวสูตรนี้ นะครับใช้ตำแหน่งหลักแสนบวกกัน1ครั้งหลักร้อยบวก1ครั้งหลัก10บวกกัน2ครั้ง10ล่างบวก2ครั้ง หน่วยล่างบวกกัน1ครั้ง หลักร้อยครั้งที่1บวก1ครั้งหลักหน่วยครั้งที่1บวกกัน1ครั้งนะครับนี่คือวิธีคิดนะครับสูตรเด่นล่างสูตรนี้นะครับ5บวก5เป็น10บวก6 16บวก1 17 17บวก4 21บวก8 29เด่นตัวแรกที่ได้คือเลข9ครับ บวกไป3แต้มเป็น2นี่คือเลขเด่นที่ได้ในงวดแรกครับ เด่นที่9กับ2ออก8 9ครับ9มาที่หลักหน่วยนะครับ ต่อมานะครับในงวดที่2นะครับมาลองคำนวณดูครับ งวดที่2งวดนี้ครับดิน1กับ4ออก2 1ครับ ผมจะนำ ผลที่ออกในงวดนี้นะครับจะมาตั้งคำนวณด้วยกัน หลักแสนบวกหลักร้อยครับหลัก10บวกกัน2ครั้ง10ล่างบวกกัน2ครั้งครับหน่วยล่างบวก1ครั้งหลักร้อยครั้งที่1บวก1ครั้งครับหลักหน่วยครั้งที่1บวกกัน1ครั้งทีนี้ก็ลองนำมาบวกดูครับ4บวก5เป็น9 9บวก6 15บวก9 24 32 41ฉะนั้นได้1กับ4ครับ งวดที่2ออก2 1 1มาที่หลักหน่วยครับในงวดที่2ออก2 1ต่อมาครับก็จะเป็นงวดที่3นะครับ อันนี้จะเป็นวิธีคิดนะครับมาลองบวกเทียบดูครับ ในงวดที่3นะครับสูตรนี้คำนวณได้1กับ4นะครับเด่นล่าง1กับ4ออก4 6นะครับ3บวก3เป็น6 6บวก6เป็น12บวก4 10 6 16 17 20 21เนาะบวกกันได้1กับ4ในงวดที่3ออก4 6เลขที่มาคือเลข4ครับ งวดต่อมาครับใน งวดที่4นะครับสูตรนี้คำนวณได้8กับ1ครับเลขที่ออกในงวดที่4คือ28นะครับ4บวก0เป็น4 4บวก8เป็น12บวก8 20 26 33 8บวกกันแล้วได้8กับ1เลขที่ออกคือ28ครับ ต่อมาครับในงวดที่5ครับดิน9กับ2ออก9 4นะครับ0บวก8เป็น8 8บวก2เป็น10 10บวก4 14บวก8 22บวก3 25บวก4 29ได้9กับ2ออก9 4 งวดต่อมาก็จะเป็นงวดที่6นะครับงวดที่6สูตรนี้คำนวณได้3กับ6นะครับเลขจะออก3 7 1บวก6เป็น7 7บวก8 15 19 23บวกแล้วได้3กับ6เด่นล่าง3กับ6ในงวดที่6ออก3 7ต่อมาก็จะเป็นงวดที่7ครับงวดที่7ในงวดนั้นครับได้9กับ2ออก5 9ครับ6บวก6เป็น12บวก2 14บวก6 20 27 29เนาะบวกแล้วได้9กับ2เลขที่ออกคือ59ครับ สูตรนี้นะ เริ่มเดินในงวดที่8 9ครับก็เป็นสูตรเดินดีนะครับเข้ามา9งวดติดเลยนะครับ ต่อมาดูงวดที่8นะครับงวดที่8สูตรนี้คำนวณได้7กับ0นะครับ เป็นสูตรเด่นล่างนะครับ2ตัวเดินดีงวดที่8ออก00นะครับ ก็ยังติดมาอยู่นะครับ7บวก6 13บวก2 15บวก9 24 27บวกแล้วได้7กับ0เลขที่ออกในงวดที่8คือ00เลขที่มาคือเลข0ครับ งวดต่อมาครับงวดที่9งวดที่ผ่านมาออก32สำหรับสูตรนี้คำนวณได้9กับ2ครับ วิธีคิดหลักแสนบวก1ครั้งหลักร้อยบวก1ครั้งหลักสิบบวกกัน2ครั้ง10ล่างบวก2ครั้งหน่วยล่างบวก1ครั้ง หลักร้อยครั้งที่1บวก1ครั้งหลักหน่วยครั้งที่1บวก1ครั้งนะครับทีนี้มาลองบวกดูครับ4บวก9เป็น13บวก2 15บวก6 21 29เนาะได้9กับ2ออก3 2ดิน9กับ2ครับเลขที่มาคือเลข2มาที่หลักหน่วยนะครับ สูตรนี้เข้ามากลางงวดติดในงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่10นะครับ วิธีการคำนวณสูตรเด่นล่างสูตรนี้ครับหลักแสนบวก1ครั้งครับหลักร้อยบวก1ครั้งหลักสิบบวก2ครั้งหลัก สิบล่างบวก2ครั้งหน่วยล่างบวก1ครั้งหลักร้อยครั้งที่1บวก1ครั้งครับหลักหน่วยครั้งที่1บวก1ครั้งทีนี้มาลองบวกดูครับ5บวก0เป็น5 5บวก8เป็น13บวก19 19บวก2 21 22 26บวก3แต้มเป็น9นะครับ สำหรับงวดนี้ครับ เลขเด่นล่างนะที่ได้จากสูตรเดินดีสูตรนี้เด่นที่6กับ9นี่คือสถิติเนาะที่สูตรเดินมานะครับ9งวดติดวันนี้เป็นงวดที่10นะครับก็นำไป พิจารณาดูนะครับ งวดที่10ในงวดนี้เด่น6กับ9นะครับ ถ้าเราจะยึดตามสูตรนี้เด่น6กับ9นี่คือเลขเด่นล่างงวดนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ฝ่ายเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบในคลิปหน้าสวัสดีครับ